ในที่สุด ในที่สุด <laughs> พี่ก็ได้สักทีครับน้องๆนะฮะ พี่ก็ได้สักทีนี่แหละฮะ Street Wiener นะฮะ Street Wiener วู้ วู้ ได้สักทีฮะก็เป็นรถฮอสดอกนั่นเองฮะโอ้โหน้องๆโคตรเท่อะครับน้องบาดใจพี่มากเลยครับน้องคือสวยอะครับน้องคือสวยเหลือเกินอะจนพี่แบบว่าไม่อยากเอานิ้วของพี่ไปแตะ หน้าจอมือถือตอนที่เลือกรถคันนี้นะครับน้องๆคือกลัวรถคันนี้เป็นรอยครับน้องๆเออนะฮะมา ไหนๆก็ไหนๆแต่ก็ต้องใช้ให้มันให้คุ้มนะฮะสุดคูลนะฮะนะก็นี่เลยฮะ Street Wiener นะฮะ Street Wiener นะถ้าเรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะ ความเร็วทั้งทีก็ต้องใช้ตัว speed ใช่ไหมล่ะนะก็สิโปเนี่ยปะลุยกันเลยฮะกับด่าน Hot Wheels นั่นเองปะ go มาฮะก็เริ่มกันเลยนะผู้ชมนะกระดาน Hot Wheels เนาะ เริ่มแรกนะฮะ <coughs> ปะกด go ฮะพุ่งไปฮะรอบนี้ ขอไม่เจอ เอ ไอ เยอะได้ไหม เอ ไอ เยอะนี่แม่งบอกเลย ประสาทแดกนะฮะประสาทผมจะแดกก่อนแล้วนะน้องๆเอ้ย ลูมฮะผู้ชมใส่กับดักกันมามั่วซั่วมากเลยนะตะลุมบอลกันเลยนะ ผมก็ยินดีนะฮะกับน้องๆนะฮะปู่ย่าตายายนะที่เล่นเกมนี้แล้วก็ได้เจ้ารถคันนี้นะฮะเหมือนผมนะฮะ ซึ่งนะฮะถ้ามันไม่ได้ผมก็ต้องอุดหนุนอยู่แล้วนะผู้ชมนะไอ้คันต่อไปผมรอเลยผมรอนะฮะถนอมเพชรได้เลยฮะนะฮะ เตรียมเปเพชรที่มีนะฮะเพื่อเล่นทัวร์นาเมนต์เจ้า ทวินดักชั่นนั่นเองฮะผมจะทุ่มสุดตัว เพื่อรถ เหล่านี้นะฮะ นะฮะ ก็พยายามกันเข้านะฮะไม่ว่าจะเป็นเด็กใหม่กับเกมนี้นะฮะเด็กใหม่หรือว่าหน้าใหม่หรือว่าหน้าเก่านะฮะ ก็พยายามกันไปนะฮะสู้ๆนะฮะส่วนผมก็ นะฮะก็ทำไปแล้วนะฮะเป้าหมายหนึ่งฮะเสร็จสิ้นไปเป้าหมายเป้าหมายเออตื่นเต้นเกินอ่ะนะพูดจะไม่ถูกคำแล้วน้องๆเอ้ย เป้าหมายคือรถคันนี้ก็เสร็จไปภารกิจหนึ่งภารกิจ อะไรมันดีขนาดนี้ นะฮะน้อง ไปจังหวะนี้เปิดกระทิงครับ ไปเล็งไปเลยฮะ อ๋อเอาดิเอาดิเอาดิอืมนะ หลายรอบมาก นะฮะ มันไม่ยอมให้ผมไปนะฮะ อุตส่าห์จะเข้าเส้นชัยแล้วชอบมาตัดเยื่อใยกันอ่ะเออจังหวะนี้ก็เรียบร้อยนะ ที่หนึ่งนะฮะโอ้โห number one นะฮะ เกือบจะ number two แล้วไหมล่ะจังหวะนี้ป่ะเลยกันเลยฮะ <coughs> กระดานยุคดึกดำบรรพ์ก็เป็นของด่านไดโนเสาร์บางห้อมันเป็นช่วงนะฮะ ภูเขาไฟระเบิดมีนะฮะไปลุยกันเลย ไปเลยฮะ Street Winner โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิโอ้โหโคตรแรงไหมถามว่าแรงไหมมันก็แล้วแต่นะผู้ชมนะ แต่ สำหรับผมว่าก็ค่อนข้างที่พอดีนะ นะฮะเกือบจะเต็มหลอดแต่ก็ไม่เต็มหลอดนะผู้ชม ถ้าผู้ชมได้ไปแล้วแล้วขับแล้วรู้สึกยังไงก็มาเม้นบอกกันได้นะแต่ผมบอกเลยค่อนค่อนข้างที่จะโอเคนะโอเคโอเค ไปจังหวะนี้มาเล้งเลยฮะไอ ulti ของซีปอนะฮะบอกเลยจะเล่นรถใหม่ทั้งทีก็ต้องใช้ตัว speed แน่นอนนะฮะผู้ชมนะมาจังหวะนี้ลุยเลยฮะ มามามาอะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ดีจังหวะนี้อืมแป๊กไปฮะน้องๆมันมีแบบนี้เป็นล้านนะฮะล้านรอบนะที่ผมพลาดอย่างเงี้ยเก็บไข่แบบเนี้ย หลายล้านรอบแล้วฮะน้องๆเอ้ยจังหวะนี้แล้วอะไรก็ได้นะไข่สองฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะได้หลุมดำครับ ไปจังหวะนี้แล้วก็ไอโพนะน้องๆไปลุยปั๊บจังหวะนี้ ขอแบบไหนก็ได้นะ วัน วันอะไรอะวันที่จะถึงทัวร์นาเมนต์ของรถ Twin Duction นะถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่ผ่านนะบอกเลยผมจะ อุดหนุนนะเออนะสนับสนุนกันละกันนะฮะ เติมเออ แต่ภาวนานะฮะ อยากผ่านนะเอออยากผ่านแบบว่าทัวร์นาเมนต์มากกว่า ก็เสียดายเติมเสียดายเงินนิดหน่อยนะนิดหน่อยนะครับชมนะอ่ะจังหวะนี้มากระดานใหม่นะฮะ บอกเลยฮะการที่จะได้รถคันนี้มานะก็ต้องเล่นด่านนี้เนาะในทัวร์นาเมนต์ก็เป็นด่านเนี่ยที่ผมมาเล่นตอนเนี้ยเออนะฮะบอกเลยยากไหมบอกเลยยากโคตรพลาดในด่านทางลัดอะเออในด่านไอ้ตรงทางลัดอะนะฮะผู้ชม พลาดบ่อยมากเลยฮะ นะฮะมาเล่นให้แค่ห้าสิบรอบใช่ไหมล่ะผมพลาดแม่งนะฮะเกือบจะห้าสิบแล้วเออ สี่สิบกว่าๆนี่แหละแม่ง มาจังหวะนี้มากดยิงเลยฮะโอ้ โอ้เอาดิเอาดิเอาดิไม่ยอมให้ใครผ่านไปได้เว้ย ซีนนี้เป็นซีนของเจ้ารถคันนี้มันต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้ในคลิปนี้นะฮะ โอ้โหอยากได้เหมือนกันนะ อือหืออยากได้ไข่นะผู้ชมนะไม่ใช่อยากไปทางลัดนะใจหนึ่งก็อยากจะไปนะนะฮะผมมันสองจิตสองใจไงเออเลือกอะไรแม่ง ไม่ได้สักทีอ่ะนะฮะ ครึ่งครึ่งกลางๆว่าจังหวะนี้จังหวะนี้มาไปไปฮะโอ้โอ้ดีเอาดิฮะเอาดิฮะ มาฮะเปิด ulti ฮะซีโปโชฮะ skill ฮะ มาจังหวะนี้ฮะหลุมดำมาทั้งทีฮะมาเอาดีเอาดีครับระเบิดก็ไม่ได้แดกอะครับจังหวะนี้ คือบอกเลยได้รถคันนี้คือแม่งโคตรซ่านะฮะใจแม่งไม่อยู่กับที่ฮะตื่นตระหนกนะตื่นเต้นนะ ไปจังหวะนี้ลุยเลยฮะ มามาโอ้โหรู้สึกว่ารอบนี้จะไม่ค่อยโดนกระแทกครับโดนแค่นิดเดียวนะฮะไม่เหมือนตอนเล่นเมื่อกี้นะฮะเกมแรกนะฮะ มาจังหวะนี้ สายฟ้าแสนโวนะฮะปิกาจูเลยเวลาจังหวะนี้ชัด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 นะเห็นไหมชม ทางลัดมันจะอยู่ใกล้ไอ้ตรงที่ปุ่มเบรกอะปุ่มเบรก stop นะเกมนะผู้ชมนะ อือหือแม่งนะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะผู้ชมธาตุแบบนี้นะบอกเลย ด่าน Hot Wheels นะฮะยากสุดก็ด่านนี้นี่แหละครับน้องๆนะ ยากไอ้ตรงทางลัดนะ มา อะไรก็ได้อะไรก็ได้เร็วๆๆๆขอไปได้ไข่สักทีเหอะนะอยากได้ไข่แล้วอะ โอ้โดนช็อตเลยเวล่ะเรียงกันสามตัวนะผู้ชม อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะมันก็ไม่ได้จริงจังอะไรอะไรขนาดนั้นนะฮะการเล่นในด่านนี้นะฮะที่หนึ่งก็ได้ที่สองก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นเดิมพันนะผู้ชมมันไม่ใช่เป็นอีเวนต์ ทัวร์นาเมนต์นะฮะ มันก็เลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเดิมพันจังหวะนี้ก็เอารถคันนี้เลยครับผู้ชมก็แต่งนะไอ้ผมก็แต่งไว้แล้วนะ ก่อนจะมาอัดคลิปนี้ก็ฝึกขับเจ้าคันนี้ถือว่าพอใช้ได้ฮะผู้ชมนะก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะ ไป let's go เบเบรจังหวะนี้มาศึกสุดท้ายนะฮะรอบนี้มาด่านสุดท้ายละ วิ่งครั้งนี้รอบสุดท้ายอะ อันนี้แค่แบบว่ามาขับมาขับนะอัดคลิปนะเพื่อ นะฮะ ขับเล่นเจ้ารถคันนี้เพื่อรถคันนี้เอาง่ายๆนะฮะน้องๆเลยจังหวะนี้มา อะไรก็ได้อะไรก็ดีหลุมดำโอ้โหยิ่งชอบเลยอะครับนะมาได้แบบนี้พี่ก็ยินดีจังหวะนี้มาไอ้ละฮะจังหวะนี้มังกรนะฮะ ดากอนบลูฮะจังหวะนี้มาอันตีฮะอย่ารอช้าอ๋ออะไรละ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 เฮ้ยข้างคาวมาแล้วชิบหายแล้วเฮ้ย ไม่ยอมให้ไปใช่ไหมล่ะรู้ดีอยู่แก่ใจนะชอบมาขัดใจอย่างนี้แหละ เอ ไอ พวกเนี้ยน่ะรู้ดีฮะท่านผู้ชม เห็นนำนิดๆหน่อยๆนะก็เอาละ เอาดิเอาดิ ระเบิดสักสิบลูกมาเลยก็ได้นะผมก็พร้อมนะฮะน้องๆเอ้ย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งฝรั่งหรือว่าชาวไทยหรือว่าคนลาวหรือว่านะฮะฟิลิปปินส์นะฮะที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ <coughs> โดนโจมตีแค่นี้นะฮะผมก็อิ่มใจอะครับเออ มาจังหวะนี้แล้ว คือดีใจโคตรเลยที่ได้รถคันนี้นะผู้ชมคือมันโคตรดีใจมันโคตร Amazing เลยฮะมันโคตร หมดจะคำจะพูดแล้วเอาเป็นว่านะ คือชอบนะชอบหมายถึงแบบว่า ยังไงดีวะชอบแบบว่าหมายถึงแบบว่า <laughs> ชอบแบบว่าเออชอบอะเออคือชอบอะนะ การการแค่บอกว่าชอบอะมันบ่งบอกได้หลายอย่างนะเออนะ นะฮะก็จะประมาณนี้แหละนะคือโคตรตื่นเต้นเลยพี่นะฮะน้องๆเด็กๆหนูๆคนเฒ่าคนแก่นะที่เข้ามาดูพี่ก็ได้สักทีนะฮะโอเคนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมเลย กับนะฮะคางคกปีศาจปีศาจคางคกฮะแล้วไปเจอกันใหม่นะครับ